วันนี้เรามีเคล็ดลับในการทำเกี๊ยวน้ำหมูเด้งโคตรง่ายมาฝากค่ะไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะใส่เครื่องก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะซอง5 บาทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย หลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ผงชูรสกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่เพื่อที่จะให้สีเขาสวยนะ ตามด้วยกระเทียมบุบใส่ลงไป แล้วก็ซุปก้อนค่ะ แล้วก็น่องไก่1น่องนะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำกินที่บ้านนะ ไม่ได้ทำเยอะนะคะ เราก็จะตุ๋นเข้าไปจนกว่าไก่ของเราจะเปื่อยจนกว่าไก่จะสุกนะคะ ระหว่างที่เรารอน้ำซุปเราไปทำเกี๊ยวกันค่ะ เอาหมูเด้งมาห่อในแผ่นเกี๊ยวแบบนี้เลยนะ ค่อยๆห่อไปแบบนี้ค่ะ จะห่อแบบไหนก็ได้ จะห่อแบบนี้ก็ได้ หรือจะห่ออีกแบบก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหม ตามคลิปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบห่อแบบไหนนะ แต่ส่วนเราชอบห่อแบบแรกนะคะ เราก็จะห่อแบบแรกนะ เราก็จะค่อยๆห่อไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ค่อยๆทำไปค่ะ บีบหมูเด้งลงไปตรงกลาง แล้วก็ห่อเขาค่ะ ทำแบบนี้เลย ทำง่ายไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะต้มไปจนกว่าเกี๊ยวของเราจะสุกเลยนะคะ จนกว่าหมูเด้งของเราจะสุกเลยนะ ต้มไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดเขาสุกเขาจะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เขาสุกแล้วตักเขาขึ้นมาใส่น้ำกระเทียมเจียวนะ ใส่ขึ้นมาเลยค่ะ ตักขึ้นมาแบบนี้เลย ใส่ลงไปในหม้อแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราตักเขาขึ้นมาหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะคลุกเขานะคะ คลุกเขาให้ทั่วกับน้ำมันกระเทียมเจียวนะ จะได้หอมๆนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ ค่อยๆคลุกแบบนี้นะ คลุกไปแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัวเกี๊ยวของเรานะคะ พอดีเลยค่ะ น้ำซุปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ตักเกี๊ยวใส่ถ้วยเลย ชอบเยอะหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยนะ ตักลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่เกี๊ยวเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาใส่ผักชีกันค่ะ ใส่ผักชีลงไป หัวไชโป๊หน่อย อันนี้จะเป็นกระเทียมเจียวค่ะ พริกไทย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่น้ำซุปกันเลย น้ำซุปของเราสีเหลืองทองสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม สูตรนี้แบบทำง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนไปลองทำสูตรนี้มากๆเลย คือเขาทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนสำหรับทำกินที่บ้านนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ หมูเด้งเกี๊ยวน้ำของเราน่ากินสุดๆไปเลยละค่ะทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมคลิปจนจบนะ ขอบคุณค่ะ